ไปทางบ้านหมากนาวเหนือนาวใต้ แล้วก็สิข้ามเฮือบัก อยู่บ้านสมสะอาด ข้ามไปทางนาวางพี่น้องเอ้ย มีฮอดปั๊มน้ำมันพี่น้อง สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คน ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านเครือเขากาดนะ เทศบาลเมืองไชบูลี แขวง Savannakhet คลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาไปเลาะพละทางบ้านหมากนาวเนาะ นาวเหนือนาวใต้ เที่ยวชนบทลาวยามแลงพี่น้อง อันนี้เป็นกระอูบคำเด้อ กระอูบคำเนาะ ที่เพิ่นค้นพบอยู่ ได้อยู่ทางบ้านหนองเฮือทองเนาะ แล้วเพิ่นมาเฮ็ดอันอนุสาวรีย์ ไปทางบ้านหมากนาวเหนือนาวใต้ แล้วก็สิข้ามเฮือบัก อยู่บ้านสมสะอาด ข้ามไปทางนาวางพี่น้องเอ้ย อันนี้คือตัวเมืองไชบูลีพี่น้องเอ้ย ขึ้นกับแขวง Savannakhet แต่ว่าใกล้กับเซบั้งไฟ ใกล้กับเมืองหนองบก นี่คือเส้นทางไปบ้านหมากนาวเนาะ หมากนาวเหนือนาวใต้ ดงพร้าว สมสะอาดเนาะ หรือว่าไปพุ้นละทางแก้งโพธิ์ศรี เส้นทางไปทางเลียบแคมเซบั้งไฟเนาะ บ้านหมากนาวเหนือนาวใต้เนาะ ถือว่าเป็นบ้านใหญ่เนาะ หลายฮ้อยหลังคาเฮือน ที่สำคัญก็คือมีแข้พี่น้อง อยู่บ้านหมากนาว น่าจะเป็นหมากนาวเหนือเนาะ หมากนาวเหนือคุ้มใต้ มีแข้น้ำจืดเนาะ โตหนึ่ง เป็นแข้ตามความเชื่อของคนในบ้านหรือว่าในท้องถิ่น เพิ่นเชื่อว่าเป็นแข้เจ้าถิ่นเจ้าทานพี่น้องเอ้ย แข้มเหสักรักบ้าน บ่ทำร้ายคน บางเทื่อเนาะ มันกะคลานมาฮอดเฮือน เฮือนอันชาวบ้านเด้พี่น้องเนาะ แต่ก็บ่เคยมีเหตุการณ์ที่ว่ามันมาทำร้ายคน มากัดมาขบคนจักเทื่อ เพราะฉะนั้นพี่น้องในเขตนี้เพิ่นจึงนับถือเนาะ ยามมีบุญบ้านมีอันนั้น มันจะออกมาเนาะพี่น้อง ออกจาก ขึ้นจากหนองหั้นนะ บางเทื่อเขาเจ้าไปเฮ็ดพูดซี้นงัวซี้นควายอยู่แคมหนอง มันจะขึ้นมาขอกินซี้น เคยมีแบบนั้นพี่น้องเอ้ย ส่วนว่าประวัติความเป็นมาแข้มาแต่ไสนะ บ่าวสอนก็บ่มีข้อมูลเนาะ ฮู้แต่ส่ำนี้ ก็เป็นกลายเป็นสัญลักษณ์เนาะของบ้านหมากนาว เวลามีงานมีเทศกาลต่างๆที่เพิ่นจัดขึ้นอยู่ในเมืองก็ทางบ้านหมากนาวก็สิเฮ็ดรูปแข่เนาะ มาโชว์มาแสดง วิทย์จากในเมืองมาก็สิเป็นถนนดินแดง มันยังบ่ทันได้ปูยางเทื่อ ไปมาสะดวกสบายอยู่ บ่มีปัญหาหยังพี่น้อง บ้านหมากนาวนี่ เรื่องเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือการจัดงานบุญบั้งไฟเนาะ โอ้เพิ่นจัดใหญ่ได้พี่น้องจัดม่วนเนาะ โดยเฉพาะบ้านหมากนาวเหนือคุ้มใต้ เพราะว่ามีบั้งไฟ หลายสิบบั้งเนาะเป็นห้อยพุ่นละ เพิ่นนิยมเฮ็ดบั้งไฟเหล็กพี่น้อง บั้งไฟท่อ PVC บ่ค่อยนิยมปานใดแต่ว่าบั้งไฟเหล็กได้รับความนิยมเนาะ หรือว่าบั้งไฟแบบสมัยโบราณแบบเก่าหั้นนะ บั้งไฟเหล็กหางมันน่ะใส่ไม้ โอ้ทางเขตนี้นะนิยมหลายพี่น้อง ทางบ้านหมากนาวดงผู้ดงพร้าว ดงยางเนาะหรือว่าทางเครือเขากาดนี่ เขตอื่นละบ่มีเนาะ เขตนี้เพิ่นยังจัดอยู่ได้ มาเลาะมาเที่ยวได้พี่น้องเอ้ย ระยะพุ่นละเทศกาลบุญบั้งไฟ บ่าวสอนอยู่ทางแขวงคำม่วนไปข้ามเรือบัก อยู่ที่บ้านสมสะอาดข้ามไปนาวางใหญ่ ยังบ่ทันมีขัวหรือว่ามีสะพานเรือหมากนาวเหนือแล้วพี่น้อง ตะเวนบ่ทันตกดินแต่ว่ามันมืดครึ้ม มีเมฆบังตะเวนเนาะ เป็นบ้านใหญ่อหลีเนาะ ยังบ่เห็นพี่น้องชาวบ้านเอางัวเอาควาย กลับมาแต่ไร่แต่นาเทื่อเนาะ ปกติจะมีควายหลายได้บ้านหมากนาวเนี่ย พี่น้องหลายท่านอาจจะเคยฟังเพลงเนาะของ อ้ายคิดาวเพชรหนูห่วงแล้วก็พิงรัศมี สาวหมากนาวบ่าวนาวางเพลงดัง ลองหาฟังเบิ่งเนาะพี่น้อง สาวหมากนาวบ่าวนาวาง มีฮอดโรงเรียนมัธยมพี่น้อง ถือว่าเป็นบ้านใหญ่ ถ้าอยู่ลาวนะบ้านใดมีโรงเรียนมัธยมแต่ม.1 ฮอดม.6 นี่ถือว่าบ้านนั้นเป็นบ้านใหญ่ ประชากรหลาย มีฮอดปั๊มน้ำมันพี่น้อง ปั๊มหากะเปิดใหม่ๆ ปั๊มสายพรบ้านหมากนาว คนมีเงินก็หลาย อันนี้เป็นบ้านหมากนาวเหนือ คุ้มเหนือเด้อพี่น้องนะ ยังมีบ้านหมากนาวเหนือ คุ้มใต้ คุ้มใต้อีกเนาะ เป็นบ้านเดียวแต่ว่าแยกเป็นโซนเป็นคุ้ม ภาษาลาวว่าคุ้ม คุ้มใต้คุ้มเหนือ แต่ว่าบ่ได้แยกบ้านดอก มีนายบ้านคนเดียวกัน พี่น้องเฮาเพิ่นไล่งัวกลับคอกกลับแลงแล้ว มีฮอดตลาดนัดเด้อพี่น้อง บ้านหมากนาวเนี่ย ตลาดนัดตอนเช้าวันศุกร์ ตลาดนัดใหญ่สมควรนะ ของอยู่ของกินก็หลาย นี่คือบริเวณตลาดนัดเนาะ ใครอยากมาเล่นมาเที่ยว จับจ่ายซื้อขายต้องมาตอนเช้าวันศุกร์ แต่เช้าๆ พี่น้องเอ้ย โซนนี้ยังเป็นคุ้มเหนืออยู่พี่น้อง คุ้มเหนือก็มีวัดหนึ่ง คุ้มใต้ก็มีวัดหนึ่ง บ้านเดียวมีสองวัด โซนนี้แม่นบ้านหมากนาวเหนือ คุ้มใต้พี่น้อง บัดนี้ ติดกับบ้านหมากนาวใต้ บ้านหมากนาวคุ้มใต้ก็มีวัดเนาะ ຮອดบ้านหมากนาวใต้แล้วพี่น้องเอ้ย บ้านนี้ก็เดือดคือกัน เวลาเพิ่นจัดงานบุญบั้งไฟ เพิ่นจะจูดบั้งไฟอยู่กลางทุ่งนานี่แหละพี่น้อง บริเวณหน้าวัด อันนี้เป็นวัดบ้านหมากนาวใต้ ບ່ອນຈູດບັ້ງໄຟ. ຖັດຈາກບ້ານໝາກນາວໃຕ້ກໍຈະເປັນບ້ານດົງພ້າວ. ຢູ່ເຂດນີ້ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນບ້ານຊົນເຜົ່າລາວໝົດพี่น้องเอ้ย ນີ້ກໍແມ່ນຄລິບພາບບັນຍາກາດ ບ່າວສອນພາພີ່น้องเลาะเที่ยวชนบทลาวเนาะ ทางบ้านหมากนาว ເມືອງໄຊບູລີ ແຂວง Savannakhet พี่น้องเอ้ย เอา วันนี้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อ สบายดี.